ประวัติความเป็นมา โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี ตั้งอยู่เลขที่ ห้าหกหก ถนนปราจีนอนุสรณ์ ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กรรมสิทธิ์ในที่ดินของโรงเรียนเป็นที่ราชพัสดุทั้งสิ้นจำนวน สิบสี่ ไร่ อยู่ในเขตรั้วซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนเป็นเนื้อที่ หก ไร่ ในปัจจุบันโรงเรียนจัดการเรียนการสอนสองระดับคือ ระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดปราจีนบุรี ได้จัดห้องเรียนพิเศษ ห้องเรียนคู่ขนานบุคคลออทิสติก จำนวนหนึ่งห้องเรียน และศูนย์บริการทางการศึกษาพิเศษ จำนวนหนึ่งห้องเรียน โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบเรียนรวมและเรียนร่วม โรงเรียนได้พัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนเพื่อเข้าสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School พร้อมทั้งจัดการเรียนรู้ลักษณะพิเศษ คือ โครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ English Program หรือห้องเรียนสองภาษา บุคลากรมีความรู้ความสามารถ มีประสบการณ์ในการถ่ายทอดความรู้สู่เด็ก และมีจำนวนที่เพียงพอ โรงเรียนบริหารงานตามโครงสร้างการบริหารงานตามผลงาน โดยการนำของผู้อำนวยการโรงเรียนนางสาวราตรีเทียนดำ กลุ่มบริหารงานวิชาการ นางรัตติรสรัตนมงคล รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานงบประมาณ และงานบุคคล นายธนิตทองทาย รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานทั่วไป นายอุดมหงมัง รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน และมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด คน ที่มาและความสำคัญของบัวแก้วโมเดล ด้วยดอกบัวคือสัญลักษณ์ของโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัด การใช้รูปดอกบัวแก้วเป็นโมเดล แสดงให้เห็นถึงความทรงคุณค่าในตัวของบัวแก้ว เปรียบอัญมณีที่สวยงาม เพื่อหลอมรวมชาวดอกบัวให้มีความเป็นหนึ่งเดียว ในการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการจัดการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพจึงหมายถึงการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการจัดการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพของโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี มีสัมฤทธิ์ผลผลิดอกงดงาม ประดุจดั่งกลีบดอกบัวแก้วที่กำลังขยายกลีบอย่างสวยสดงดงาม และมีคุณค่าควรแก่การยกย่องเชิดชู โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี นำการพัฒนาคุณภาพการศึกษา รูปแบบวงจรคุณภาพ Deming Cycle พี ดี ซี เอ มาใช้ร่วมกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สู่คุณภาพผู้เรียนในรูปแบบบัวแก้วโมเดล ดังนี้ แทน คือกลีบบัวชั้นที่หนึ่งที่บานสะพรั่งแล้ว เป็นฐานอยู่ด้านล่างสองกลีบ หมายถึงโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี มีการบริหารจัดการโดยใช้เป้าหมาย Target และมาตรฐาน Standard ของงานเป็นฐานในการกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ ดู คือกลีบบัวชั้นที่สอง มีจำนวนสามกลีบ แทนคุณลักษณะในการทำงานของบุคลากรในโรงเรียน เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน กล่าวคือ ลักษณะในการทำงานร่วมกันเป็นทีม Teamwork มีความมุ่งมั่นในการทำงาน Intention และความเสียสละ Sacrifice ในทุกๆด้านเพื่อความสำเร็จของงาน Check คือกลีบบัวชั้นที่สาม มีจำนวนสองกลีบ แทนการประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน Assessment ไปสู่การเปลี่ยนแปลงสถานศึกษา Transformation และการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ Act คือกลีบบัวชั้นยอดสุด หมายถึงความสำเร็จ Success ในการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพของโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรีได้รับความสำเร็จ จนเกิดวัฒนธรรมที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน แทนด้วยกลีบบัวชั้นยอดสุด ซึ่งเป็นกลีบบัวยอดสุดของบัวแก้วที่งดงาม สมบูรณ์ ซึ่งกว่าจะเป็นดอกบัวแก้วที่งดงามแต่ละดอก กลีบทุกกลีบจะต้องทำหน้าที่และสอดรับกันอย่างลงตัว และดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเป็นวงจร เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนตลอดไป ได้นำรูปแบบการบริหารจัดการบัวแก้วโมเดลสู่การปฏิบัติ ทำให้โรงเรียนมีระบบและกลไกการบริหารคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อประกันคุณภาพการศึกษา สามารถบริหารจัดการสถานศึกษาได้คุณภาพตามองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ บุคลากรทุกฝ่ายของสถานศึกษาและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียร่วมกันกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ เป้าประสงค์ของหน่วยงานต้นสังกัด ปรัชญาการศึกษา และวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสถานศึกษา สถานศึกษามีการนำผลการประเมินคุณภาพภายใน ผลการประเมินคุณภาพภายนอก และการประเมินการจัดการศึกษาของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเป็นข้อมูลฐาน Baseline Data ในการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จของการดำเนินงานและเป้าประสงค์ของตนเองและหน่วยงานต้นสังกัด องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพและสื่อสารสร้างความตระหนักให้บุคลากรมีความรู้ ความเข้าใจในกระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา และเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง ผู้บริหารสถานศึกษาสนับสนุนผู้รับผิดชอบดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี และกำกับ ติดตาม ตรวจสอบ และนิเทศงานอย่างสม่ำเสมอ ตามปฏิทินการขับเคลื่อนคุณภาพ องค์ประกอบที่สาม การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน สถานศึกษามีระบบและกลไกในการประเมินคุณภาพภายใน ที่สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา และเป็นไปตามกฎกระทรวงที่กำหนดไว้ องค์ประกอบที่สี่ การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีทักษะในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ แก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างสร้างสรรค์ มีความก้าวหน้าในการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา และผลการทดสอบระดับชาติ มีคุณธรรม จริยธรรม มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรม และประเพณีไทย สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ กำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจ สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ความต้องการของชุมชน ท้องถิ่น แผนการศึกษาแห่งชาติ มีการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง บริหารจัดการเกี่ยวกับงานวิชาการ ทางด้านการพัฒนาหลักสูตร กิจกรรมเสริมหลักสูตร ที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน สภาพแวดล้อมเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการคิด และปฏิบัติจริง มีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ รวมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนมีการบริหารจัดการชั้นเรียน โดยเน้นการมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก สามารถเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข มีการตรวจสอบและประเมินคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากร มีภาวะผู้นำ สามารถบริหารจัดการให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ร่วมกันขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพภายใน ที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมกับสถานศึกษา ในการวางแผนและขับเคลื่อนสู่คุณภาพมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย จากการใช้รูปแบบบริหารบัวแก้วโมเดล เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้การดำเนินงานในด้านต่างๆของโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี ประสบผลสำเร็จ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร นักเรียนมีการพัฒนาทั้งในด้านวิชาการ และคุณธรรมจริยธรรม โดยมีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต